แอฟคิดถึงทุกปีอ่ะ
เหนื่อยลุ้นมากเลยเนี่ย
สัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะ
แฟนก็มีแฟนก็มีกระเป๋าไอ้ทองก็ได้
หวานจนขึ้นเทรนด์ X กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ แฮชแท็กแอฟนนกุล ที่ทำเอาชาวโซเชียลจิกหมอนกันแทบขาด อิจฉาค่ะ อยากจะมีแฟนเด็กเป็นนนกุลกับเขาบ้าง แต่จะหวานขนาดไหน วันนี้ B Nation Online ก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ เหตุความหวานนี้นะคะ มาจากธรรมเนียมที่จะต้องจัดขึ้นทุกปีของแก๊งนางฟ้าค่ะ ที่รวมเอานางเอกตัวท็อปของวงการ มีทั้งคุณอ้ำพัชราภา คุณแอนทองประสม คุณศรีริต้าเจนเซ่น คุณนุ่นวรนุช คุณนัทมีเรีย คุณเชอรี่เข็มอัปสร และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคุณแอฟทักษอรค่ะ ควงคู่มาพร้อมกับนนกุล หรือนนชานนท์ในการมาร่วมงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่บ้านของคุณแป้งนวลพรรณในปีนี้ด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านของแก๊งนางฟ้านะคะ ก็ให้การต้อนรับน้องใหม่เป็นอย่างดี คอยส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ เรียกได้ว่า support กันสุดๆเลยค่ะ ทั้งร้องเพลงหวานหยอดกัน แถมมีการขอให้สาวแอฟช่วยร้องเพลงด้วยกัน ทำเอาแฟนคลับนี่ฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียวค่ะ
พี่แอฟเร็ว
อ่ะพร้อมนะมองไว้มองไว้
พร้อมยังเผื่อเผื่อสิบวิ
มองไว้มองไว้
ให้เร็วให้เร็ว
เธอ คือ ความจริงในความฝัน
แอฟจับไมค์ดิ ไม่อะ
ไม่ได้
เออคอคอ คอคอไป โอเคคอรัสไปอย่าอัพร้องให้แต่แอฟอัพ สงสารแอฟ พี่โอ เออ แอฟลูกแอฟ โอ้ยแอฟต่อ
พี่จะฮุกแล้วฮุกพี่ดีเลยฮุกพี่ติดหู
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย เออเร็วๆแอฟสู้เขา ทุกคนช่วยหน่อยดิคะช่วยแอฟหน่อยดิ
และหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
ทางด้านของคุณอ้ำพัชราภานะคะ ก็เชียร์สุดใจเลยค่ะ ทั้งช่วยโปรโมทละครไม่พอ แถมเป็นตัวแทนหมู่บ้าน ช่วยชงเข้มๆ ส่งไปให้อีกหนึ่งทีด้วยค่ะ
รับเชิญหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
เป็นเกียรติรับเชิญหน่อยได้ไหมคะ
อะไรคะ
โปรโมทละครให้น้องหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อละครเรื่องอะไรคะพี่เขาไม่ได้ดูหรอกหนัง
หารักด้วยใจเธอครับผม
อะไรนะ
หารักด้วยใจเธอ
หารักในใจเธอเจอหรือยังคะ
ครับ ครับเจอแล้วครับ
เจอแล้วเหรอคะ
เจอแล้วเสื้อเขียวค่ะ โอเคค่ะ ฝากละครนะคะ
ขอบคุณครับพี่อาร์มขอบคุณครับ
อ่าได้พี่อ้ำมาเจอ
ครับเป็นความโชคดีเนาะ
ปากแดงมาก
อืม
ในส่วนของการจับสลากผู้โชคดีเบอร์ใหญ่สุดประจำค่ำคืน ก็ยังหนีไม่พ้นคุณแอฟทักษอรค่ะ ที่มาพร้อมกับดวง คว้ารางวัลทองคำแท่งน้ำหนัก สามสิบ บาท มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทไปครอบครองค่ะ ทำเอาคุณอ้ำพัชราภานะคะ อดที่จะแซวไม่ไหวค่ะ ว่าแฟนก็มี ทองก็ได้
ของเขาแรงมาก อ้าวพี่แอฟสนาสิทธิ์เหรอครับพี่แอฟสนาสิทธิ์เลยเหรอ
แอฟได้เหรอ ปีที่แล้วมารางวัลที่หนึ่ง
พี่แอฟครับได้เงินทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทครับ ส่วนพี่แอนครับ กังหันชัยกงครับพี่แอนกังหันชัยกงครับ
แอฟที่หนึ่งทุกปีอ่ะ เหนื่อยลุ้นมากเลยเนี่ย
สัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะสัมภาษณ์พี่แอนหน่อยฮะ
แฟนก็มี แฟนก็มีกระเป๋าไอ้ทองก็ได้
พี่แอนครับมีอะไรจะพูดไหมฮะ
เห็นอย่างนี้แล้วก็ทำเอาชาวโซเชียลฟินจิกหมอนกันเลยทีเดียวค่ะ เห็นเขารักกันก็อยากจะมีแฟนเด็กอย่างเขาบ้าง นี่แหละค่ะ ที่มาของคำว่าหวานจนขึ้นเทรนด์